อุ้ยของเขานี่
ลองทำเสียงให้ดูสิเป็นยังไงคะ
อุ้ยเอาไม่หนีเลย
ให้มันเป็นมีเสียงสิ
มันกดอันไหนอ่ะ ถ้าได้แล้วอ่ะ
กดอันไหนมันจะเป็นเสียงคะ
เอายาวๆมันยังไม่มาเราต้องกดไงอันนี้
หลังมาเลย
หนูจะเอาเป็นเสียงอะไรคะ ต้องเป็นภาษาไทยไหมอ่า Thailand T H A I L A N D ใช่ Thailand นั่นไงครูเห็นแล้ว
ฉันชื่อเอายาวๆหน่อยสิ
เอออ่ะลอง
เอาพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์ให้มันยาว
ดังไหมคะ เปิดเสียง
ๆนี่ไงบล็อกแรก
มันเอาลูกไปเนี่ย
One three.
บล็อกที่สอง
อะไรเนี่ย
หนูต้องเลือกภาษาก่อนไหมคะ
ก็เป็น
ภาษาไทยค่ะ Thailand ตัว T ค่ะ
คือเสียงผู้หญิงเสียงแอนนาก็ผู้หญิง
เอาโมเมนต์เอ้า
นี่ไอ้นี่ว่าเดี๋ยวผู้หญิงก่อน
เอ๊ะ ไหนวะไทยนี่นี่นี่ใช่เลยไหนวะว่าดีเห็นอยู่ไทยเลย
อ่าลองกดดูค่ะ
One three.
ยังมันจีอยู่เลยอ่ะมันจีคืออะไร ไม่รู้
ได้ไหมคะ
One three.
ยังไม่ได้
เดี๋ยวลูกไม่เลยเดี๋ยว
One three.
อันนี้ login ยังอ่ะแสดงว่ายังไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนมันโหลดอยู่
อ๋อนี่เจ้าของไหนคะแม่หอเนี่ย
ทำไมให้เชื่อม
แกงแก
หนูเชื่อมหนูเชื่อมยัง
ยัง
อ่ะลองเชื่อมเชื่อมก่อน
สวัสดีครับผมชื่อหมอ มันได้แล้ว
อ่ะมาแล้วใช่ไหมอ่ะเลื่อนขึ้นทีเนี้ย เลื่อนขึ้นไปข้างบนอ่ะอัพโหลดรูปซิเราใช้รูปอะไร รูปตัวเองไหมมีรูปตัวเองไหม
ไม่เดี๋ยวผมไม่รู้
อ่ะไป save รูปตัวเองมาก่อน อยู่ไหนเฟซบุ๊ก
ผมขอไลฟ์แล้วเนี่ย
จะจะเข้าไปตูอยู่
เอาแล้วเอาไปลงนี้ทำไม
เอายาวๆ
เอารูปในนี้ได้ไหม เอารูปของเขาอ่ะ
ไม่ยาวเนี่ย
ครูอยากฟังเสียงอะลูก
เอารูปอื่น
ว่า
ไม่เอารูปเจ้าของได้ไหม
ได้ เอารูปดาราก็ได้ เธอน่าจะเหมือนเอ่อ น่าจะเหมือนอะไรนะ
เหมือนลิง
แมนยูหน้า หน้าเหมือนอะไรฮะสุขสันต์หน้าเพื่อนเหมือนอะไรเหมือนดาราใคร
เปลี่ยนภาษา
เหมือนลิงครับ
เหมือนเหมือนณเดชน์เหมือนณเดชน์เอารูปณเดชน์เออ
เอาอะไรมาฟิว
นี่ค่ะหน้าเหมือนบันทึกเลยค่ะ
เอาไปไหนอ่ะก๊อปปี้ไม่ต้องกดดาวน์โหลด
ค่ะ
เอาไปไหนดาวน์โหลด
Save as ค่ะ Copy image ก็ได้ค่ะ
ก๊อปปี้แล้วก็ไปใส่
อืมไปดูที่ดาวน์โหลดไว้ค่ะ
เอา
เอารูปลิงก็ได้ค่ะ
เอารูปลิงอยู่เอารูป
ใส่จะได้ลิงจริง
บอกให้เอากัดทำไม
เอาความไม่ได้
ๆ cannot อ่ะอันนั้นก็ได้ค่ะ เออ
บ่ได้
cannot
คืออะไร
อ่ะมันลิง
เอาอันอื่นก็ได้ค่ะ มันอาจจะไฟล์ใหญ่
บ่ได้
โอ้ไม่ได้ งั้นก็คงต้องเอารูปเขาก็ได้ลูก เออ เอารูปเขาก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เอารูปคนนี้สิ เอาคนนี้สิ เออ
เอาทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ
ได้ไหม
เพราะมันกดไม่ได้
จะเอาคนนี้ใช่ไหมลูก เอาคนนี้อ่ะกด
มันจะน่ากลัวไหม
อันนี้คนที่สองทำทีนี้คนแรกทำแล้ว จะได้ทำเป็นทั้งหมด
อ่า
โหลดติ้วติ้วติ้วจะทำอะไรล่ะ
มีใครได้เสียงแล้วคะ
นี่
อ่ะ อ่ะหนูลองกดสิลูก ดังๆ ดังๆแมนยู
เลขที่สามชอบเรียนภาษาไทยและภาษา
เอาใหม่
ภาษาอะไรนะ
ดังๆใช่ถูกแล้วลูก
เขาเหนื่อยผิด
สวัสดีครับ ผมชื่อธรรมนูญสุวรรณคำผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหัวนาคำอยู่ชั้นม หนึ่ง เลขที่สามชอบเรียนภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ชอบเรียนภาษาอังกฤษ